ประกาศสิทธิ์ภาคเกมสังหารเสี่ยใหญ่ บุกภัตตาคารยิงไถถอยความเขม่า สังหารอดีตผู้จัดการบริษัทเงินทุน และเจ้าของกิจการหลายประเภท หัวกระจุยดับกลางเมือง ขณะนั่งดวดเหล้า พบชนวนการตาย เกิดจากผลประโยชน์ในโรงเรียนที่มีหุ้นส่วนอยู่ มือปืนวัยรุ่นได้โอกาส ส่องด้วยลูกซอง เส้นสังเวยคำสั่งดับชีพ พฤติการล่าสังหารโหดกลางเมืองสุราษฎร์รายนี้ เกิดขึ้นเมื่อเวลา 20 นาฬิกา ของวันที่ 20 พฤษภาคม 2528 ที่ห้องอาหารชายห่วยโภชนา ขณะนั้น ได้มีร่างชายหนุ่ม6 คน ปรากฏขึ้นที่ห้องอาหารดังกล่าว เป็นเวลาแดดร่มลมตกของการดื่มเหล้าสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนฝูงได้ตรงไปที่โต๊ะหมายเลข 3 ซึ่งติดกับกำแพง โดยมีพนักงานต้อนรับสาว คอยบริการให้ความสะดวกแก่ลูกค้า จะสั่งอะไรดีคะ พนักงานสาวรีบเอ่ยขึ้น หลังจากที่แขกนั่งเข้าที่เรียบร้อยแล้ว หนูขอเหล้าและก็อาหารสัก 2-3 อย่างมาก่อนก็แล้วกัน ชายหนุ่มสั่ง ก่อนหันไปคุยกับเพื่อนร่วมโต๊ะ สักครู่หนึ่ง พนักงานเสิร์ฟได้นำอาหาร และเหล้าเข้ามาบริการ ตลอดจนคอยดูแลอาหารที่บกพร่อง เวลาผ่านไป การดื่มเหล้าและพูดคุยเริ่มออกรสออกชาติขึ้น เหล้าที่ดื่มก็พร่องไปมาก ลูกค้าต่างก็ทยอยเข้ามาหาความสำราญกันมากพอสมควร ขณะที่กำลังดื่มและพูดคุยกันอยู่นั้น หารู้ไม่ว่ามัจจุราช กำลังนำเอาความตายเคลือบคลานเข้ามาใกล้ ซึ่งแฝงตัวอยู่ในความมืดของกำแพงด้านนอก ซึ่งตรงจุดที่นายประกลเสียบักหัว ชายหนุ่มนั่งหันหลังให้ท่อนเหล็กทูตมรณะสีดำที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาหา ตรงช่องลมของกำแพง ในระดับหัวของนายประกลพอดี เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น เปรี้ยง เสียงจากปากกระบอกปืนดังสนั่น แต่ทุกคนที่นั่งอยู่ในร้านอาหารหาสนใจไม่ เพราะเข้าใจว่าเสียงดังกล่าว เกิดจากถังแก๊สในครัวระเบิด จนกระทั่งร่างของนายประกลได้ล้มฟุบลงที่ตักของนายสุพจน์ และมีโลหิตไหลออกมาจากหัวของนายประกลเพื่อนๆร่วมโต๊ะจึงได้รู้ว่า เสียงที่ดังเมื่อสักครู่คือเสียงปืน โดยร่างของนายประกลดิ้นกระเสือกกระสนไปมา จึงรีบนำร่างที่เต็มไปด้วยโลหิตของนายประกล ส่งโรงพยาบาล ขณะที่ร้อยตำรวจโทสมชายบุญครบ นายร้อยเวรสภ.เมืองสุราษฎร์ธานี ซึ่งกำลังสนอกสนใจกับการนั่งพิมพ์สำนวนอยู่นั้น เสียงกลิ่งโทรศัพท์ก็ดังกังวานขึ้น หมวดหนุ่มรีบคว้ากระบอกโทรศัพท์ กรอกเสียงลงไปตามสาย ฮัลโหล สภ.เมืองสุราษฎร์ ผมร้อยตำรวจโทสมชายครับ ผู้หมวดครับมีคนถูกยิงที่ห้องอาหารชายห้วยโภชนา อาการสาหัสครับ ทันทีที่ทราบเหตุ ร้อยตำรวจโทสมชาย จึงได้รีบรายงานให้พันตำรวจตรีทวีศักดิ์เทียมชัยภูมิสารวัตรสอบสวน พันตำรวจตรีสมพลรัฐการ สารวัตรปราบปรามทราบพร้อมกำลังตำรวจรุดไปสถานที่เกิดเหตุที่ห้องอาหารชายห้วยโภชนา ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 283/1 ถนนตลาดใหม่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเต็มไปด้วยไทยมุงทั้งหลายที่ชอบดูความตายของผู้อื่นเจ้าหน้าที่พบเพียงรอยเลือด กองอยู่ที่บริเวณโต๊ะหมายเลข3ส่วนคนเจ็บนั้นได้นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้ว จากการสอบสวนทราบว่า ผู้ที่ถูกยิงตายชื่อนายประกล อายุ 49 ปี มีภรรยาชื่อนางทัศนีอายุ 50 ปีเป็นรัษฎรอยู่ในหมู่ที่ 3 อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหุ้นส่วนโรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่ง และเจ้าของร้านถ่ายรูปในเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นคณะกรรมการมูลนิธิเย้งเต็กเสงตึง ที่อำเภอพุนพินถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง เข้าที่บริเวณท้ายทอยกระสุนทะลุหน้าผาก ได้สิ้นใจตายไปแล้ว เพราะไม่สามารถทนพิษบาดแผลจากกระสุนปืน เมื่อเวลา 21 นาฬิกาทราบว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สังหารโหดปลิดชีพนายประกลผู้ตาย และพรรคพวกซึ่งประกอบด้วยนายสุพจน์ นายสงวนนายสุทินและนายเป้งเกียะซึ่งทั้งหมดเป็นคณะกรรมการมูลนิธิเย้งเต็กเซียงตึงซึ่งตั้งอยู่ถนนราชบำรุงซอย 9 อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายเป้งเกียะเป็นประธานกรรมการได้เดินทางจากอำเภอพุนพินเมื่อเวลา 15 นาฬิกา ด้วยรถยนต์อีซูซุสีเทาไม่ทราบหมายเลขทะเบียนซึ่งเป็นรถของนายศรีอุดมหลานของนายประกลมาที่สุราษฎร์ธานี เพื่อหาเหล้าและอาหารกินกัน ที่ห้องอาหารดังกล่าวและเวลาประมาณ 19:30 น.ได้มีเสียงปืนดังขึ้นแต่ทุกคนที่เข้ามากินอาหารกันอยู่ หาได้สนใจเสียงดังกล่าวไม่เพราะเข้าใจว่า เสียงดังกล่าวเกิดจากถังแก๊สในห้องครัว ซึ่งเคยมีการระเบิดอยู่เสมอ จนกระทั่งนายสุพจน์ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ ที่นายประกลล้มฟุบไปหา และเห็นมีโลหิตที่ไหลออกมาจากหัวของนายประกล แล้วดิ้นกระเสือกกระสนจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุโต๊ะหมายเลข3ที่นายประกลผู้ตายและเพื่อนๆนั่ง อยู่ติดกับกำแพงซึ่งทางด้านนอกเป็นซอย นายประกลผู้ตายหันหลังติดกำแพงซึ่งมือปืนวัยรุ่น ที่มีอยู่ด้วยกัน2คนโดยคนหนึ่งติดเครื่องนั่งรออยู่ที่รถเก๋งมือปืนซุ่มอยู่ได้โอกาสเพราะปกติไฟฟ้าทางด้านนอกติดกำแพง ที่ทุกวันเคยเปิดให้ความสว่างแต่วันนี้ไฟฟ้าด้านนอกไม่ได้เปิด จึงทำให้มือปืนที่อยู่ด้านนอก สามารถมองเห็นนายประกลในระดับหัวพอดีและได้ใช้ปากกระบอกปืนลูกซองส่องเข้ามาทางช่องลมปลิดชีพสังหารนายประกล เบื้องหลังการสังหารนายประกลนั้นทางเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านายประกลผู้ตายเคยเป็นผู้จัดการบริษัทเงินทุนแห่งหนึ่งซึ่งเปิดดำเนินกิจการเมื่อปี 2525 ต่อมาบริษัทไม่สามารถจะดำเนินธุรกิจการเงินต่อไปได้อีกจนต้องล้มกิจการเมื่อปลายปี 2527 นายประกลผู้ตาย จึงหันมาประกอบธุรกิจส่วนตัวโดยร่วมหุ้นจัดตั้งโรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่ง และเป็นเจ้าของร้านถ่ายรูป จนขยับฐานะของตนเองเป็นที่รู้จักของสังคมทั่วไปในอำเภอพุนพินตลอดจนสุราษฎร์ธานีเกี่ยวกับสาเหตุการสังหารนายประกลนี้ทางเจ้าหน้าที่พบว่า อาจจะเกิดจากการขัดผลประโยชน์ทางด้านโรงเรียนช่างกลดังกล่าว เพราะนายประกลผู้ตายเคยมีเรื่องขัดแย้งกับการบริหารงาน ของคณะกรรมการหลายครั้ง ทางด้านพันตำรวจเอกไพบูลย์ นันทเลขาผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีได้สั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้เร่งคลี่คลายหาสาเหตุที่แน่ชัดและติดตามจับกุมตัวมือปืนรายนี้ มาให้ได้โดยเร็วที่สุดเนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมากและทางเจ้าหน้าที่ผู้เป็นเจ้าของคดีโดยเฉพาะร้อยตำรวจโทสมชายบุญครบ รองสารวัตรปราบปรามได้เร่งมือทำงานชนิดหามรุ่งหามค่ำ ในการสอบสวนหาพยานและหลักฐานติดตามตัวมือปืน เพราะสืบได้ว่า มือปืนที่ปลิดชีพนายประกล ยังไม่ได้หลบหนีไปไหน ยังกบดานอยู่ในสุราษฎร์ธานี และจากการติดตามข่าวที่อำเภอพุนพิน นางทัศนีภรรยาของนายประกลผู้ตาย ซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้าที่สูญเสียสามีสุดที่รักได้เปิดเผยว่า สาเหตุที่สามี ถูกมือปืนสังหารในครั้งนี้ตนเชื่อว่า น่าจะเกิดจากการขัดผลประโยชน์และตนพอจะทราบผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลัง แต่ตนไม่สามารถที่จะให้การอะไรมากนัก เพราะเกรงว่าจะมีภัยมาถึงตนและครอบครัว ไหนๆสามีของตนก็ตายไปแล้วเชื่อแน่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวมือปืนและผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังได้ในเร็ววันนี้ ครับนี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ